สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่า Channel นะครับ อ่าเย็นวันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเพิ่งกลับเข้ามาท่านผู้ชมนะครับออกเดินทางไปถ่ายคลิปตั้งแต่เช้า นะครับ <laughs> อ่าสวัสดียามเย็นยายอ้วน บอกยายอ้วนท่านผู้ชม มาเอา
เอาให้มากคือหยังนี่
หมักแง้ว นะ
ให้มากินคือหยังนี่
เอาไปฝาก
อือ
อ่าหลาน
เอาอยู่
อ่า
อืม
อันนี้มีของแม่หมูลังลังหนึ่ง
เออ
ของบ่าวเฒ่าลังหนึ่งนี่อันนี้
เออ
ท่านผู้ชมเอามา
เอาอยู่
ฝากพี่ตอนน้องละ ไปหาปูมื่อนี้ไปหาปูโน่นสวรรค์ท่านผู้ชม นะครับอยู่วัดปูอ่าหลาย นะครับอ่าไปทำบุญน้ำปูน้ำท่านผู้ชมปูกันเลยอ่า ให้บักแง้วมาท่านผู้ชมบักม่วงกระหลายปูบอกเก็บเอาบักม่วงง่อยแม่หลายหลายบ่าวเฒ่าไม่ได้เก็บ อ่าบักแง้ว อ่าปูเลยให้บักแง้วมาท่านผู้ชมสาธุบุญน้ำปูบ่าวเฒ่าก็ได้ทำบุญน้ำปูน้ำกับแม่หมูท่านผู้ชมมื้อนี้ไปหาปู่นนสวรรค์มาแล้ว เลขถูกปูเข่าสองงวดแล้วครับผม อ่าแปดห้าแล้วก็แปดแปด นะครับเลขดับก็ถือว่าดับแม่นนะครับ วันนี้นะครับบ่าวเฒ่า <laughs> แวะตลาดสดเอาลืมปิดประตูรถท่านผู้ชม <laughs> เปิดรถไปพึ่งพึ่งลงพึ่งกลับมาวัด อ่า มื้อนี้เป็นวันพระท่านผู้ชมบ่าวเฒ่ากะแวะตลาดเพราะว่าสั่งดอกไม้พี่น้องนะครับดอกไม้ถวายขึ้นถวายพระแล้วก็ดอกไม้พวงมาลัยท่านผู้ชม มื้อนี้บ่ได้หยังมาหลายมื้อนี้มื้อนี้ได้ชุด ชุดผักรวมมื้อนี้อ่าเป็นอาหาร แกง
อย่าง
แกงแกงผักหวานและแกงเห็ด
ผักหวาน แมน
ฟักทองนะชุดผักรวม
แมน คือผักรวม
อันนี้ซื้ออันนี้ไม่ให้ความอันนี้ยัง
กี่อย่าง
ขี่ยางไม่ให้ยาย ยายจอยดังไฟจุดไฟพี่น้องบ้านเฮาเวลาใช้เตาถ่านมัน
มันมัน มันมันติดดีมันเป็นมันเป็นยา
ติดเร็ว มาให้เจลอตเตอรี่น้ำถุงหนึ่งร้านนี้ของเจลอตเตอรี่ก็เป็นแกงหน่อไม้อีกแล้วท่านผู้ชม
มาบ้านแล้ว
แค่นี้มื้อนี้บ่หลาย
เอา บ่าวเฒ่าที่เอียงบ้าน
<laughs> แล้วก็ถั่วดินมามาให้เพื่อนบ่าวเฒ่านะครับลูกศิษย์ปู่เสรีสกล
โอ
อ่าแค่นี้
้ วันนี้บ่าวเฒ่าได้หน่อไม้มาแกง
<laughs> ได้ทำไมไม่แกง
โอ้
ไปยุทธว่ามันอีหยังว่าซั่นคือจัง
อ่า อืม
ว่าเป็นปลาหมึกแห้งกันบ่
อัน เออ
ที่แรกแม่หมูกับว่าคือกัน
เอ้ยว่าซั่น ไปยุทธเห็นจังซี่เนาะ
ไปถามเขาเจ้าว่าเอ้าหนวดปลาหมึกบ่ว่าซั่นเพิ่นว่า
เออมื้อแลง มื้อแลงสิได้กินปลาหมึกแห้งตัวซั่นเหลียวไป
อ่า
เจ๊แท้ว่าขี้ยาง
ว่า
อย่าง
เอาไว้
มื้อนี้บ่มีหยังในตลาดนะ
ไวไฟเอ้ยเอ้ย
อ่า
เอ้ยก็มีปลาดุกอยู่ไหนเพิ่นปลาดุก
อ่าปลาดุกซื้อมาให้มื้อวานเนื้อแห้งมามื้อนี้เนื้อแดดเดียว
เอ้ย อู้แดดดีแห้งดี
เอาไปฝาก คือเนื้อแดดเดียวบ่าวเฒ่าซื้อมาสองโล
นั่นเดียวไว้หรือหันไปทางทางไปทาง
เออเอา
ซิมึงไปป่าน
อืม
ตากแล้วเรา
ซิมึงไป
นี่มึงเด้อ
บ่เอาไปไปถือไปอันนี้จังยกไป
ไป ไป
อ่าไปถือไปแค่นี้อันนี้ไว้นี่ก่อนมาเป็นหยังเดี๋ยวจังมาเอาจะไปเบิ้งเนื้อแดดเดียวน้ำเจแล้วอยู่บ้านบ่เจแม่หมูย่างไปบ้านมาแล้วบ่
ไปมาแล้วเกียร์บอยู่
เอาท่านผู้ชมเดี๋ยวจะพาไปถามว่าเจลอตเตอรี่ฝันหรือยัง นะครับฝันแล้วแม่นเด้ นะครับงวดที่ผ่านมาอ่าเดี๋ยว
เดี๋ยวจะไป แล้วอยู่นี่นะเขาดำ
เราอยู่เฮียนงานพี่น้องงานขาวดำ อ่า ให้พี่สาวเฮ็ดเนื้อแดดเดียวท่านผู้ชมสองโลนะไปฝากดองโยมเพื่อเจริญศิลป์ท่านผู้ชมอ่ายายอ้วนลูกสาวเล่าไปได้ลูกเขยอยู่พุ่นเล่าก็เลยไปอยู่กับลูกลูกสาวกับลูกเขยอยู่พุ่นท่านผู้ชมไปอยู่กับลูกสาวกับลูกเขยก็อยู่พุ่นละ
โอ้ยยังกินละป้า
ปาด
ผัดหอยผัดหอยสมนกอุ้ยหอยยัง
พี่น้อง
พูดหัน นั่น
หอยเล็บมาก
ปาดเนื้อแดดเดียว
อืม
ปาดนี่ก็ดีนี่เพราะว่า ยามยายอ้วนมาดองแล้วก็มีของมาฝากตลอดท่านผู้ชมนับเก่งใจ
หานั่นหานี่มา
หานั่นหานี่มาฝากเออ
ดองนั่นดองนี่ดองนี่ดอง
เออ เออพูดละ อ่าถ้าได้ฝันบ่ยายอ้วน
บ่
เสียดายนะครับเดี๋ยวยายอ้วนฝันก็จัง
บ่ท่านฝัน อืม
อ่าห้าได้ไปหาอยู่พุ่น พุ่นนะเนื้อ
อันนี้เนื้อแดดเดียว
ไม่ใช่เนื้อแดดเดียวหมูแดด
หมูหมูแดดเดียว
หมูแดดเดียวท่านผู้ชมเป็นหมูแดดเดียวเด้อพี่น้องเด้อเนื้อสันคอหมูถ้าเอาเนื้อสันไม่เห็ดแดดเดียวมันจะแซ่บพี่น้อง มันมันจะเป็นมันแบบนุบๆแบบกรึบๆอ่าอ่ะ สวัสดียายจอย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยายจอยเห็ดหยัง
ผัดหอย
ใส่เบิ้งด้วยยายจอยไปได้หอยมาแล้วใส่
พ่นดองผัดหอยเพิ่น
หอย
ไปไปเบิ้งด้วยยายจอย
หอยหอยสมนก
หอยหอยเล็บหน้า หอยเล็บหน้า
อืม นี่ครัวข้างเรานะครับครัวครัว
ข้างเราบ้านบ้าน
แต่ไม่ได้ใส่หัว
ให้คนป่วย
โอ้พี่เขยคนป่วยเพิ่นได้มา
จ้า
อืม
เจ้าให้เขาเจ้าเอาให้
เพิ่นให้มาเพิ่นให้มาป้า
เป็นให้มา
เขาเอิ้นว่าหอยหยังก่อนเนี่ย
หอยเล็บมา
เอ้า ต้องใส่โหระพาน้ำนี่จังแซ่บยายอ้วนใส่หยังใส่กะเพราบ่
ไม่บ่มีหัวละค่ะ แล้วตักกะเพรา
อ่าใส่กะเพรา อ่า
ข้าวเจ้า
ข้าวเจ้า
เจ้า ข้าวเจ้า
อ่าคั่วขางเหล้าพี่น้องอ่า เอา มือเอื้อนจะไปส่งยายอ้วนแล้ว
สูงยังว่าจะกลับแล้ว
ยายจอยจะบ่คิดฮอดยายอ้วนบ่บัดนะยายจอยมาพี่
เอ้ยเหงาแล้ว
อ่า
เหงาเหงาเหงา เหงาไม่ได้หัวเราะไม่มีใครเบา
มือเอื้อนนำชมบ่าวเฒ่าจะไปส่งยายจอยประมาณ
ใจไม่ ของฝากหามสิมาให้
อ่าซื้อมาฝากให้
ปลาหมึกแห้ง
ปลาหมึกเนื้อปลาหมึก
บ่แม่นปลาหมึกบ่แม่นปลาหมึกแห้งเด้อน่ะ
โอ้ย ยังกินตัวครับ
ขี่ยางดังไฟ
เป็นมันดังไฟดี
เออย่ำดังไฟดี
จักอยู่สิยาง
ยาง
เออ
ติดดีนะ
ซอยผู้เฒ่าขายพี่น้อง
เออจักบาทหำ
ผู้เฒ่าผู้เฒ่าเก้าบาท
ซอยผู้เฒ่าซื้อ
เออ
ซอยสื่อเพิ่น
เด็ดตูดผู้เฒ่าเนาะ
เดี๋ยวตนผู้เฒ่าพี่น้องก็เลยว่าเอาเอาเพิ่นมาซอยสื่อ
แม่น
ยางพี่น้องมันเป็นเป็นยางมาออยไฟจุดไฟพี่น้องจุดไฟเตา
ไป ได้ ที่แรกป้าก็ไปนะ
อืม
แบบบ่แข็ง
นี่ละก็ได้ได้แค่มือนี้มาให้
เด็กนั่น เอ้นี่แหละก็ไม่ได้กินอยู่
อ่าอ่าปลาดุกก็มี
ปลาดุกกันดุกมี
กระยั่ง
ปลาดุกกันยัง
อ่านี่ละอันนี้จะได้ไปฝากดองท่านผู้ชมเนื้อหมูแดดเดียวโอ้ ยายจอยไอ้ยายอ้วนเดี๋ยวนี้ฝีมือเราดีอยู่นี่เออ
เสียงไว้ดีเด้อ
ก็จะแบ่งให้นังปุ๋ยซิมน้ำ
เออ
เออแบ่ง
เดี๋ยวจะลอยเอาไปปิ้งเด้อ
งวดนั้นน้ำปุ๋ยว่าจะไรแม่นแม่นคือว่าตากแมวท่าน เฮียน
ถ้าแซ่บมากกว่าน่ะเดี๋ยวเห็ดหลายๆเห็ดไว้กินน้ำ
นะ เจ้าก็บ่ไหวข่อยว่าติ โอ้ยเจ้า
เออของของยาย
บ่แบ่งให้ข่อยติ
ของยายจอยจังกินไม่ยากหรอกเข้าอยู่นี่เออ
โอ้ยเดี๋ยว กินแล้วว่า
เออ
เจ้าเป็นผู้มากกับบ่ยุกว่าเห็นนางซีบแน่นอนว่าท่านปุ๋ย
อืม <laughs> เอา ท่านผู้ชมเอาคุยกับพี่สาวจักหน่อยเดี๋ยวจะพาไปบ้านเจลอตเตอรี่จะไปถามว่าเจแล้วฝันบ่ดับเนาะเจเราอยู่เฮียนงานอยู่งานขาวดำ
จะไปเอิ้นข้าวเดียว
อ่ะเอานะครับผม ผู้ชมไปบ้านเจลอตเตอรี่ เจลอตเตอรี่มาแล้วนะครับ บ่าวเฒ่ายกเอ ถุงหน่อไม้นะครับยกมาให้เจแล้วนะครับแกงมือแรงท่านผู้ชม จะพามาถามเจลอตเตอรี่นะครับ เป็นบ่าวเฒ่ากันมาแล้วท่านผู้ชมนี่ครับทุกคำทุกแรง เอาเจแล้วฝ้าวพี่น้องนะครับผม เป็นไปซอยงานขาวดำนะครับ เออเป็นคือส่งเป็นยังไง
เป็นแต่เมื่อยแต่มอย
เป็นแต่เมื่อยแต่ม้อยเห็นแหละ
ไม่ให้ตัว
ป้าคือใส่หมวกคืออะไรเจหมวกเอ้าเจแล้วแฟชั่นอย่าง
ฮะ
อันนี้กางเกงเพิ่งเปลี่ยนมาเจ
ค่ะ
ไปส่งยังก็มา
งานขาวดำ
งานขาวดำพี่น้องนะครับ
ลูกหลานบ้านนี่ล่ะ
ลูกหลานอยู่บ้าน
เบามาเจ๊ก็อยากน้ำตาออกเดี๋ยวตูนโอ้ย
เนาะว่ามากน้ำตาเอ้า
เอฟซี ซื้อขนมเจทุกมือเศร้าแรงเศร้าแรง
อืม อืม
แต่แต่แต่บ่ได้ไปงานขาวดำกันหนามันก็นั่นอยู่มันฮ้อน
อืม พี่น้องนะครับเอา มื่อนี้พึ่งนี่แหละยกเอเจก็เรียกว่าเจนี่แหละ
อันนี้มาเขาเบียร์ไว้แล้วนี่
เจเลยมาเข้าเบียร์พอดีละแจง คำคำดึกๆเข้าก็ได้ดอกเจบ่เฝ้า
คำจักหน่อย
เออเพราะว่าเจนี่ก็จะเฝ้าไปซอยงานเฮียนงานให้เจ้า
แมน ต่อไปล่าง
น้องไม่ก็บ่ได้ต้มยากให้เจ้าต้มมาแล้วเจชุดผักละกะอันนี้ยัน
บอยเจมาเห็ด
ยานั่งก็บ่ได้ขั้นยาก
ทุกมือมันจะเป็นให้เราลีกดี
อ่า ซูเมอร์นี่อ่าอยู่ตลาดเพียบพร้อม พี่น้องนะครับผม เอา เจ เป็นจังไหน เฮ้ยจังไหน
เมาเท่า
เอานี่คืออันนี้ขึ้นเนี่ยคือบ่หาเนื้อตัดเขาออกเนี่ย
ก็ยังหวานเนาะสิเบาหูสุฟัง
เออ เอา
เมื่อคืนนี้
อืม
ไปซอยงานเพิ่นมาฝันเวลาเก่างวดที่แล้วแหม่
เออ
ว่าเท่าเอ้ยเจนอนรับรับตื่นตื่นรับรับตื่นตื่น
โอ้ เออเออ
มันคล้ายๆมีคนเข้ามาในเฮียนเจนี่ล่ะ
เออ
ออกละเด้อออกละเด้อว่าซั่น
เออโอ
ว้ายแม่หมูข่อยเขียนคิงลูกอีกแล้ว
้ เออ โอ
ข่อยมาแต่งานขาวดำซอยหลานซอยงาน
้ อืมเอาเจหยิบอันนี้ขึ้นด้วยเจพับขึ้นเจนี่มันมันมันเออ
ข่อยสิเว้าสุดในตัวฟัง ข่อยละอุ๊
เอาพับขึ้นก่อนเออ
เรา บ่ได้คิดว่าจะฝันจะหยังดีเบาเท่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาหน้านี่ออก
อันนั้นมีบอกกันเดี๋ยวเด้อ
อืมหาหาอันนั้นมันนี่เจอันนี้ไอออกก่อนมันเอาเอาออกแล้วบัด
เมื่อคืนบ่ได้คิดว่าสิฝันสิหยังดีบ่าวเฒ่าเจละมาแต่งานก็เลยอาบน้ำล้างอะไรแล้วก็เลยเข้าเฮียน
เออ อืม อืม อืม
นอนดีดีมาประมาณสี่ทุ่มห้าทุ่มจะตีหนึ่งเพราะว่าเจจะอยู่ดึกบ่ได้
เออ อืม
การไปซอยงานคือได้แค่สี่ทุ่มห้าทุ่มยังสิประมาณบ่าวเฒ่าเอ้ย
เออ
ห้องห้องห้อง
อืมอืม
เข้ามาได้นี่
เออ
เจว่าเอ้า มันหยังเนาะ
อืม
ออกอีกและเด้อว่าสั่น
เออ
บ่าวเฒ่าเอ
เออ
โอ้คน้
ย
โอ
หัวลุก
คนหัวข่อยลูก้ เจ็ดเก้าศูนย์พะนะ
อ
ป้า
ื
ด
ม
ป้านนั่นบ่เจ้
โอ้ยคนขี้ขนลุกละเขาว่าได้เว้าอันนั้นดิ
งวดที่แล้วว่า งวดที่แล้วห้องว่าออกอยู่ออกอยู่ดากรถเจ
แมนอันนี้
ออกอีหลี
แมน
โอ
อันนี้บ่าวเฒ่า
้
อันนี้บ่ได้บ่ได้ว่าโน่นนี่นั่นดิ
อืม
ออกและเด้อว่าสั่น
เออ
อืม
เจ็ดเก้าศูนย์ว่าสั่นมาห้องนี่เข้ามาในเฮียนเลย
อืม อ่าเขามาในเขามาในบ้านเจเล่
คนบอกนั่น เข้ามาในบ้านเจเลยแล้วก็ห้อง
คน คนบอกถึงในผู้เฒ่าหรือผู้ยัง
ไอ้บ่เฒ่าบ่าวเฒ่า
หรือเป็นผีหรือเป็นยัง
มันกับคับค่ายคับค่ายสิแม่
อืมอืม แต่ว่าเห็นว่าเป็นเขามา
เข้ามาผู้ชาย
อืมผู้ชายอืม
เจ็ดเก้าศูนย์มาสั่นเจ๊แล้วว่าโอ้ย
อืมพี่น้อง
มาสั่งว่าเถอะเนาะบัดนี้ว่าสั่น
มันบอกออกงวดที่แล้วมันจะบอกออกงวดนี้ว่าละเก้าศูนย์เจ
อุ้ยตักเดียว
เจแล้วบอกเป็นแต่ตื่นเต้นท่านผู้ชมอ่า
อันนี้เป็นแนวทางซื้อเด้อ
จ้ะ
ก็มันเป็นว่าตื่นเต้นนี่อีหลีนี่บ่าวเฒ่า
เออผมหลดตื่นเต้นเจว่าเออ
เออ นอนครับค่ายครับค่า
อืม
โอ้ย
อืม
ต้องบอกมันถึกแล้วบ่เนาะ
เอา จังว่าพี่น้องบ่าวเฒ่าไทยก็ตื่นเต้นไปน้ำเจรุ่นไปน้ำเจ
เจ๊จนว่าอุ้ยสมาคือตอนเพิ่นฮ้องบอกว่าอยู่ดากรถแท้เนาะว่าซั่น
อืม งวดที่แล้วเจพันฝันขึ้น ขึ้นก่อนออกเนาะเจเนาะงวดที่แล้วเพิ่นมามาวายจังไดก่อ
แม่น ฮะ
มาวายจังไดงวดที่แล้ว
ออกแล้วเด้ออยู่ดากรถว่าซั่น
อยู่ดากรถอยู่ท้ายรถเจพี่น้อง
แต่ว่าอันนี้เป็นผู้ชายดิ
บาท บาทนี้ ลงให้ เอฟ ซี บ้านเลขที่เจหนึ่งหกเจ็ดออกเลขท้ายสามตัวตรง
แต่ว่าเจ๊ก็บ่ได้คิดว่าจะฝันจะหยังนี่บ่าวเฒ่าเพราะว่า
งวดๆ อืม
เจ๊เจ๊เข้าบ้านเจ๊อาบน้ำแล้วก็เอิ้นตะวินแล้วเจ๊ก็เข้าบ่นอน
อืม
ฝันแหม
อืม
ฝันฝัน
เอาพี่น้องงวดนี้บ่าวเฒ่าก็จะจองไว้เลยเจ็ดเก้าศูนย์กับบ้านเลขที่เจหนึ่งหกเจ็ดนี่ละ
แม่น
เออเสียดายงวดที่แล้ว
ก็ได้ลำเลียงเหตุการณ์ปาด ฝันเมื่อคืนนี่มันเพิ่นเข้ามาบอกในเฮียนเลยเพิ่นฮ้องเลย
เขาบอก อืม
ออกและเด้อว่าสั่น
อืม
เจ็ดเก้าศูนย์ว่าสั่นเบาเท่า
อืมเอาพี่น้อง
แต่ว่าเจ๊ก็พยายามรวบรวมว่า
สามตัวตรงๆ
เออฉันฝันจังสี่จังสี่
อ่ะ
จะต้องไปเล่าอันนี้ให้แม่หมูกับบ่าวเฒ่าฟังหมู่บ้านนี่บ่าวเฒ่าเป็นน้ำบ่าวเฒ่าแล้วฝันบ่เจ๊ว่าซั่นก็บอกว่าบ่ฝันแล้วเนาะคนบ่ได้ฝันเนาะ
เอา เจ้ผมก็ถามแล้วอยากถามอีกก่อนนะพี่น้อง เจ้เพิ่นฝันใกล้ๆมันก็หาบ่ทันเด้อลอตเตอรี่สนองอืม
ซ้ำขึ้นวันพาดิเมื่อคืนนี่แม่นเนาะเออลืมบ่คิดบ่ฝัน
อืม
แต่ว่าเป็นผู้ชาย
อืมเอา
เขามาห้อง
เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้ท่านผู้ชมนะครับผมมาเบิ่งน้ำกัน
ค่ะ
งวดที่แล้วนี่ พี่น้อง นะครับบ่าวเฒ่ากระยำ เอฟ ซี บ่าว อยู่ท้ายรถเจนะครับอยู่ดากรถเจความฝันเพิ่นห้องบอกออกแล้วยุดอยู่ดากรถเจคือหกห้าเก้าศูนย์บ่าวเฒ่ากระยำมาสลับตัวเอาเด้อสี่ตัวนี่
แม่น
นะครับศูนย์หก นะครับศูนย์หก เอาเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้เจ็ดเก้าศูนย์มาเจ
ค่ะ
กับโรงพยาบาลเลขที่เจน้ำเนาะ
ค่ะ
หนึ่งหกเจ็ดเอาท่านผู้ชม
อุ้ยจังหวัดเจ
นะครับท่านผู้ชม บ่าวเฒ่าเขียนให้แล้วนะครับเจลอตเตอรี่ฝัน นะครับเจ็ดเก้าศูนย์พี่น้องเด้อหนึ่งหกเจ็ดนี่บ่าวเฒ่าเขียนให้น้ำบ้านเลขที่เจ นะครับบ่ได้เขียนแยกหรอกครับให้บอก เอฟ ซี เลยเจ็ดเก้าศูนย์ที่เจเพิ่นมาห้องบอกหนึ่งหกเจ็ดนี่คือบ้านเลขที่เจให้เน้นชุดเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์ เก้าศูนย์นี่แหละครับผมกลับตัวด้วย นะครับหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหกเจ็ดนี่เป็นตัวร่องไว้ นะครับบ่าวเฒ่าเขียนแหงสี่บ่เขียนแยกนะครับหนึ่งหกเจ็ดบ้านเลขที่ งวดที่แล้วออกรางวัลเลขท้ายสามตัว นะครับงวดนี้บ่าวเฒ่าจองแผงเจไว้เลยเจ็ดเก้าศูนย์กับหนึ่งหกเจ็ดเอาไว้อีก อ่า โอ้เอาเนอะเจเนาะ
เนียน
เป็นแนวทางพี่น้องหยิบจับลอตเตอรี่บ่าวเฒ่านี่ละ สั่งเจไว้แล้วจะมาเสียดายเจเมื่อวานกับคุ้มถามเจเจว่าบ่ฝันบ่าวเฒ่า
บ่ฝันแล้วเนาะมันมาฝัน
เออ
เสียงมันก้องขึ้น ตอนวังนึงหั่นล่ะวังที่แล้วนั่นอืมก้อง
กล้องในหูคือเขา อ่า
ออกแล้วเด้อออกแล้วเด้อซั่น
อ่าอ่าท่านผู้ชมนะครับผมเจ็ดเก้าศูนย์นะพี่น้องเด้อ นะครับกระตัดสองตัวน้ำนะครับเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์เก้าศูนย์กลับตัวไว้ด้วย
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งหกเจ็ดนี่เป็นตัวร่องบ้านเลขที่เจ
แม่น
อายุเจเท่าไหร่ก็เจ
เจ๊บอกพศสิบสี่แหม
เจพศสิบสี่
ค่ะ
พศสิบสี่ปีนี้หกแปด อ่า
สี่สิบห้าสิบสี่
ห้าสิบสี่เจเพราะเจอายุห้าสิบสี่ได้อพี่น้องเด้อ
ไม่เห็น
เจอายุห้าสิบสี่เอ้านะครับหาได้โชคได้หมาน้ำเจลอตเตอรี่ได้พี่น้องเด้องวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ค่ะ
ย้ำมาเป็นแนวทางหยิบจับลอตเตอรี่พี่น้องเป็นแนวทางความฝันนะครับแนวทางความฝันถ้าเฮามักถ้าเฮาชอบถูกใจตรงใจจังหาหยิบจับลอตเตอรี่บ่มักบ่ชอบเบิ่งซื่อๆนะเจเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
เออเบิ่งซื่อๆพี่น้อง <laughs> เอาพุ่นละเจแล้วจะฟ้าไปซอยงาน
แม่น
นะครับเดี๋ยวแรกนี่อาจจะได้ทายหรือบ่ได้ทายกะยังจังถารอชมนะเจเนาะ
หกโมง เดี๋ยวหกโมงเจไม่เห็นแนวกิน
อ่ะเอาขอบคุณเจลอตเตอรี่ท่านผู้ชม
ค่
ขอบคุณค่ะเจ
สวัสดีครับ
ะค่ะแม่หมูค่ะ
ลอตเตอรี่